ก็กลับสวัสดีชาวซากาทุกคนนะครับเดี๋ยวผมนะครับเอกนะก็ห้าวันสุดท้ายนะครับก่อนเริ่มซีซั่นใหม่นะครับซื้อคัมภีร์ล่วงหน้านะครับ Valor Pass ซีซั่นที่ห้าสิบห้านะอืมส่วนตัวก็ แล้วก็อาจจะต้องเสียเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่ายังไงแล้วก็เป็นสาย Valor Pass นะครับ ส่วนตัวช่องนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะแล้วก็ข้างล่างก็จะเขียนว่าโบนัสการซื้อเอ้เนี่ยต่อเนื่องเนี่ยจะสามารถรับได้เมื่อเริ่มต้นซีซั่นใหม่นะครับสามารถตรวจสอบเพิ่มเติมได้ที่หน้า Valor Pass เนาะได้มีคำเตือนในส่วนนี้อยู่ก็ลืมมาอ่านกันนะครับส่วนตัวมองว่าซีซั่นนี้ เขาเขากักซินปะเขากักซินเดือนหน้าปะ หรือซินมันจะอยู่ใน Valor Pass แต่ว่าต้องเปิดขึ้นเดือนหน้าก่อนอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะมันจะขึ้นสถานะพรีเมียมตลอดซีซั่นด้วยมันก็เหมือนเดิมอะแล้วค่าผลงานบวกสามสิบเลเวลนะที่น่าสนใจคือในส่วนของกรอบนะครับนี่ Demonic Armor สวยนะสวยจริงๆชอบชอบ ก็จริงสามารถกดกากบาทได้เลยทันทีแล้วก็ไปกดซื้อใหม่อีกรอบก็ยังได้นะครับเพราะว่า ระบบมันทำดีขึ้นนะช่วงนี้ interface ดีขึ้นแต่มัน ping บ่อยไม่รู้เป็นที่เน็ตเราหรือเปล่า อืมในส่วนของกิจกรรมก็อย่าไปลืมทำกันนะครับ เผื่อใครอยากจะตรงอยากจะเติมอยากจะทำกิจกรรมเพิ่มเติมเราพูดไปในคลิปก่อนนั้นนี้แล้วเนาะ อืมแล้วก็ ห้าสี่เก้านะครับ เอ้ยผมลืมให้ทุกคนดู ทุกคนเห็นแล้วนะเจ็ดห้าเก้าปองฟรี สั้นๆอืม ห้าสี่เก้าจัดไปครับ ในส่วนของ Valor Pass นะแล้วก็อย่าลืมไปเปิดกล่องนะแล้วเราอยากรู้ว่าเรามีอะไรอยู่เลยเห็นไหมพวกนี้ปองฟรีนี่ไม่สามารถใช้ได้นะเสียจากว่าขึ้นเดือนใหม่แล้วไปใช้ซื้อ Valor Pass แต่นะสำหรับใครไม่รีบก็ รอเดือนใหม่แล้วก็ ใช้ก็ได้นะ อืม สำหรับที่คนไม่รีบนะครับ เปิดกัน
I draw my blade once again.
สีนี่แม่ง โดนใจผมยิงสีเรียวมะเนี่ย ที่ทำ
I live to fight!
ส่วนของโอมานี่น่าจะเลเวลหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ อีกเช่นเคย ซึมเศร้า
I am my own master.
อืม สีเลือดหมู พาเทลมาเนี่ย สวยนะเนี่ย Armor Asmodeus อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะส่วนตัวมองว่าก็ถือว่าโอเคแล้วก็ในส่วนของบัตรเช่า skin Miracle นะครับจะมีส่วนนาคอสเรเชียลทันเดอร์บิงเกอร์อาดูอินบิสซาร์ดเอ็ดนะแล้วก็ไฮเตะ เลดลัมกาแล็กซี่เอ็นนะครับ สามารถเลือกได้นะ ในส่วนของนี่เปิดเพื่อเลือกรัดบัตรเช่านะครับ สำหรับคน pre-order แล้วก็ในส่วนของกล่องค่าผลงานสามารถกดเปิดได้เลยหรือเราเปิดช่วงตอนที่เริ่มซีซั่นใหม่ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมจะเปิดตอนเริ่มซีซั่นใหม่นะผมเป็นโรคจิตประเภทนั้น คร่าวๆมานี้กัน หรือทุกคนอยากดูเรียวมา เดี๋ยวผมถ่ายเรียวมาให้ดูเอาไหม เออเรียวมา เดี๋ยวก็ถ่ายพรุ่งนี้ก็ได้นะ อืม เอาประมาณนี้แล้วกัน มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันเหลืออีกตั้งประมาณ ห้า วันนะครับ ก็อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการ์ดคิดนะครับ The Phantom Trace นะผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมมาลงทะเบียนด้วยนะ อืม เพราะว่าเข้าเกมวันที่ หนึ่ง สิงหาคมรับโทเค็นสุ่มสกินฟรีนะครับ ก็อย่าลืมมา อืม แล้วก็ในส่วนของแว่นนะครับ นี่นะ collab ครั้งใหม่ Detective Conan เริ่มต้น หนึ่ง สิงหาคมนี้ภารกิจเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษนะครับ แล้วก็แลกในส่วนของรูปโปรไฟล์ แล้วก็ในส่วนของนี่ ไอเทมสกิทนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรอบโปรไฟล์นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วนข่าวที่หลุดมามันจะมีในส่วนของ ทอน ทอนนี่จะ official แล้ว แต่โมริรันเนี่ยยัง ยังไงซะทอนเนี่ย ยังไงก็น่าจะเป็นชินิจิ ในเวอร์ชั่นโคนันที่โตอะครับ ที่ก่อนจะมาเป็นร่างเปียกที่กินยานะ อ่า ถ้าใครยังไม่ลืมนะ แล้วก็ส่วนโมริรันจะเป็นในส่วนของเอมิลี่นะครับ คร่าวๆมานี้กัน อ่ะ นอกเรื่องแล้ว เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในคลิปเหมือนเดิมกัน อันนี้ถือว่าไม่กักแล้ว เผื่อแบบว่าช่องผมไม่มีคลิปลงด้วย อืม แต่โดยรวมซีซั่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูกรอบโปรไฟล์กันดีกว่า <laughs> นี่แหละ โอ้ มันไม่ฟุ้งอ่ะ แต่คือแบบมันก็ มันก็ได้ แต่คือแบบว่า มันจะไปสู้กรอบแห่งแสงไม่ได้ดิ พอไปวัดกันจริงๆอ่ะ กรอบปกติผมจะเป็นกรอบนี้อยู่แล้วนะครับ กรอบของยีน่าเนาะ ยีน่าลิกเตอร์เนาะ อืม เห็นไหม มันจะมีขนร่วงมาเรื่อยๆนะฮะ เอชิกอาร์เมอร์นะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าสวยนะ แต่ส่วนของกรอบใหม่ก็ ก็ ก็ ก็นั่นแหละครับ มัน มันไม่ค่อยฉูดฉาดมากนะ ส่วนตัว กรอบมันจะประมาณเนี้ย แต่ขนนกที่ร่วงมามันก็เป็นสีดำนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น glitter หรือมันเป็นขนนกอะ่ะ ก็มาวิจารณ์กันได้นะ เต็มที่เลยครับ เอาให้เละ <laughs> หยอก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  ก็มาใส่กันนะ นี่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  เห็นนะ ความแตกต่างของซีซั่นที่แล้วกับซีซั่นนี้นะครับ ก็ ใครชอบสีม่วงก็จะอาจจะอวยหน่อย แต่ว่าผมก็ยังมองว่าซีซั่นที่แล้วกรอบอาจจะดีกว่าซีซั่นนี้นะ แต่ก็โดยรวมใครสายกรอบก็มาเก็บกันได้ครับ คร่าวๆประมาณนี้กันครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปให้ครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดแต่มานั้นก็ฝากติดตามนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกัน ไปจากไปด้วยรูป พี่เลียวมะ ไป จะเน่ ไปแต่นี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นเลียวมะแหละครับ แล้วก็โอมาเนาะ